ขอผลแห่งบุญนี้ ส่งไปให้ถึง ซึ่งนิพพาน ณ ปัจจโยโหตุ ข้าขอตั้งจิตอธิษฐาน ขอขมาโหสิกรรม แด่เทพเทวดาทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวร ภูตผีปีศาจ อมนุษย์ สัตว์โลกทั้งหลายทั้งมวล ที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกิน ต่อหน้าและลับหลัง ตั้งใจไม่ตั้งใจ จากอดีตจนถึงปัจจุบัน ขอผลแห่งบุญนี้ ให้ข้าพเจ้าพร้อมครอบครัว ประสบแต่ความสำเร็จ ความเจริญ ทุกทิวาราตรีเทอญ สา